เนิร์ดรีวิว
憎悪も恐怖も後悔も全て出し切れ。拳に乗せろ。領域展開。
สายเวทหมุนทวน สายเวทหมุนตาม
ทำ ทำท่าทำท่าดิทำท่าดิ
ใช่ นี่สายเวทสีม่วง
เออ
<laughs> สายเวทสีม่วงเป็นไร Purple โกโจซาโตรุ ช่วงนี้กำลังกระแสกำลังมานะฮะ ใครทำท่านี้ใส่คุณแสดงว่าเขาจะฆ่าคุณอยู่นะฮะ
อ่า และให้ดูดีๆนะขี้มูกหรือเปล่า
<laughs> อ่ะวันนี้นะฮะก็เนิร์ดรีวิวนะฮะกลับมาแบบครึ่งๆกลางๆนะฮะเพราะว่าซีซั่นสองยังไม่จบนะฮะแต่รีวิวมาก่อนนะอยากจะชวนทุกคนไปดูจริงๆนะกับ
ครับ นะ อืม
Jujutsu Kaisen อ่าแอนิเมชันจากค่ายแมปป้า
เจ้าของเดียวกับ
คือแมปป้าทำหลายเรื่องมาก
อ่า
หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
ผมเนี่ยเป็น เอฟ ซี ค่ายแมปป้ามากๆแม้ว่าจะมีข่าวแย่ๆเกี่ยวกับค่ายแมปป้าหลังๆมาเริ่มเยอะขึ้นเยอะนะแต่ก็คาดหวังนะฮะจุดธูปสามดอกนะฮะยกมือไหว้นะขอให้มันทำงานดีๆต่อไปนะแล้วก็ขอให้คนที่เป็นทีมงานได้รับการดูแลและปฏิบัติให้ดีกว่านี้นะฮะเพราะว่าค่ายนี้นะฮะสุดจัดปลัดบอกเลยนะฮะ
อือฮึ อืม อ่าฮะ ดีกูนึกว่าประหลัดขิกแล้ว
จะเกือบเกือบจะบอกว่าประหลัดขิกละสุดจัดยิงค่ายแมปป้านะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มของผมกับตัวซีรีส์
อ่า
jujutsu kaisen เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากการที่อยากอ่านหรือว่าอยากดู
อือฮึ
jujutsu kaisen นะ
อืมอ่าฮะ
จริงๆเริ่มต้นจากการที่ผมเนี่ยไปติดเชนซอแมนก่อน
อ่า
แล้วผมก็
อ่าฮะ
นั่งดูเชนซอแมนจบหนึ่งซีซั่นเนี่ยผมก็ค้างมากอยากดูต่อก็เลยไปอ่านมังงะ
เออ
แล้วก็ยาวเลยนะฮะ
อ่าฮะ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ค่ายแมปป้าเนี่ยเป็นค่ายทำการ์ตูนได้สุดติ่งมากจริงๆแล้วนะทั้งเชนซอแมนแล้วก็ jujutsu kaisen เนี่ยเป็นของของค่ายโชนันอา
อือฮึ อ๋อโชเน่นจะโชเนนจัมป์เหรอ
เออโชนันจัมป์นะฮะโชนันจัมป์เนี่ยเป็นเจ้าของเป็นเขาเรียกนะเจ้าพ่อ
อ๋อเหรออ๋อ อืม
วงการการ์ตูนโดยเฉพาะการ์ตูนต่อสู้
เขาเป็นสำนักพิมพ์เนาะ
เป็นสำนักพิมพ์นะครับยูยูฮาคุโช
อ่า อืมคนเก่งฟ้าประทานอ่าฮะ
อ่าคนเก่งฟ้าประทาน ดราก้อนบอล
ครับ
อ่านี่พูดแต่ละชื่อนี่ดังทุกทุกเรื่องนะ
อ่า
วันพีซก็ใช่
อ่า
อ่าจนกระทั่งมาถึงเชนซอแมน
โอเค อ่าฮะ
นะฮะคือ new โชนันเลยแล้วก็ล่าสุดนะกับกระแสที่ตอนนี้
ครับผม
fever มากๆทั้งในญี่ปุ่นและในไทยนะฮะ
อือฮึ อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มที่อ่านการ์ตูนกันนะนั่นก็คือ jujutsu kaisen นี่คือกระแสที่กว้างมากๆนะใหญ่มากถึงขั้นว่าดู
อืม
jujutsu kaisen เนี่ยพร้อมกันทั่วโลกยูทูบเบอร์ฝั่งตะวันตกเนี่ยฝั่งอเมริกา
อเมริกัน
ฝั่งยุโรปเนี่ย
ยุโรป อืม
ก็คือไฮไปพอๆกัน
อืม
มีการทำ reaction มีการทำคลิปกันแทบจะราย week เลย
อืม
นะฮะคนดังมากๆ jujutsu kaisen เกี่ยวกับอะไรนะฮะ
อืมอืมอืม
jujutsu kaisen เนี่ยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวงการสายเวทนะสายเวทของญี่ปุ่นนะมันเป็นวงการที่มีโรงเรียนมีอะไรเป็นจริงเป็นจังเลยนะ
อืม อืม
แล้วเผอิญว่าอิตาพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่ายูจิอิตาโดริดันเป็นเด็กมัธยมที่มีเรี่ยวแรงผิดชาวบ้านเขาตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้นะว่าทำไมอยู่ดีตัวเองถึงมีเรี่ยวแรงอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่าฮะ อืม
วันดีคืนดีนะฮะดันไปเผลอนะฮะแดกนิ้วที่ทำโดนทำของไว้นะฮะซึ่งนิ้วเนี่ยเขาเรียกว่านิ้วของสุกุนะนะฮะซึ่งเรียวเมนสุกุนะเนี่ยหรือสุกุนะสองหน้าเนี่ยเป็นเจ้าพ่อคำสาปในยุคอดีตการนะฮะดันไปแดกนิ้วสุกุนะไปนะฮะก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยกลายร่างนะฮะเป็นส่วนหนึ่งของสุกุนะโดนสุกุนะสิงว่าเถอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ
แต่เผอิญว่าไอยูจิมันดันมีความสามารถบางอย่างที่ใครก็ไม่รู้นะสามารถ contain หรือควบคุมสุกุนะไว้ในร่างได้
อืม
ก็ทำให้ยูจิเนี่ยตกกระไดพลอยโจรว่าอ่ะมึงคงเรียนมัธยมที่นี่ไม่ได้ละมึงคงต้องมาเรียนกับกู
อืม
ก็เลยได้ไปเรียนที่โรงเรียนสายเวทนะ jujutsu kaisen
ครับ อ่า
นะครับโดยอาจารย์ที่พาเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ซาโตรุโกโจ
ภาคาตา
อ่าพาคาตาซึ่ง
อ่าอ่า
ซาโตรุโกโจเนี่ยเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์วัยรุ่นนะฮะอายุยี่สิบแปดนะเป็นคนที่ไม่ค่อยจริงจังอะไรมากแต่ความสามารถของแกเนี่ยดันเป็นคนที่ทำให้โลกสายเวทเนี่ยมันมันมันมี
อ่า
balance เพราะพลังของแกเนี่ยสูงเกินสูงจนพวกนักสาบแช่งนักอาคมพวกวิญญาณเนี่ยมันกลัวหมดเลยแล้วคุณซาโตรุโกโจเนี่ยก็ได้ทำการฝึกปรือศิษย์หลายๆคนขึ้นมา
อืม อืม อืม
ให้กลายเป็นเหมือนกับผู้ไล่พวกปีศาจพวกนี้ให้หมดไปจากประเทศญี่ปุ่นนะครับประมาณนี้jujutsu kaisen เรื่องเรื่องย่อๆประมาณนี้แต่จริงๆมันมี
อ่าฮะ
story อีกเยอะแยะมากมาย
อ่ามีซีโร่มีมูวี่
อย่าง อ่าซึ่งไอซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็คือเล่าเรื่องราวของการมาของยูจิอิตาโดริ
อะไรอย่างนั้น อืม อืม
ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นภาชนะของสุกุนะหรือถังขี้นั่นเองนะ
ทั้งคิด
ไม่ใช่นะฮะเพราะสุกุนะเนี่ยมีสี่มือสองหน้านั้นทั้งสี่มือเนี่ยมียี่สิบนิ้วก็ใครได้นิ้วสุกุนะไปเนี่ยก็จะมีพลังเพิ่มตีบวกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่เป้าหมายของอาจารย์โกโจเนี่ยคือการให้ยูจิเนี่ยแดกนิ้วให้หมด เพื่อที่จะฆ่ายูจิคือประหารชีวิตยูจิในอนาคตซึ่งยูจิรู้เรื่องนี้ดีนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่ในการเก็บนิ้วสุกุนะเพราะถ้าสุกุนะโผล่ขึ้นมาบนโลกได้เนี่ย
อืม อืม อืม
ความชิบหายจะมาเยือนประมาณนี้
อื ม
อ่ะ jujutsu kaisen เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าผสมผสานนะ
ครับ
ระหว่างการ์ตูนหลายๆเรื่องมีความเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เบาๆยูยูฮาคุโช อ่าใช้พลังวิญญาณอ่าโรงเรียนมัธยม
โรงเรียนมัธยม ด้วยใช่ป่ะอืม
โรงเรียนมัธยมไล่วิญญาณมีพลังวิเศษมีอาคมนู่นนี่นั่นนะฮะผสมกับความหลอนๆจะอ้วกนะฮะคลื่นไส้นิดนึงนะฮะของอาจารย์จุนจิอิโต้
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ อ่า
อ่าก็คือเอาไปสุดทุกทางไอ้จะตลกก็ตลกชิบหายเลย
อืม
แล้วก็ผสมกับดราก้อนบอลการต่อสู้แบบระเบิดพลังปูมปามปูมปามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม <laughs> เออเออเออ
แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เป็นความลับความน่าสนใจในการที่จะให้คนเนี่ยสามารถที่จะตามต่อได้ไม่ใช่แค่เราต้องมาลุ้นเรื่องของคนมาตีกันซึ่งเนี่ยเป็นเสน่ห์ของ
อ่า อืม
jujutsu kaisen นะฮะ
อืม
แล้วตัวแมปป้าเองที่ทำเอามาทำเป็นเป็นแอนิเมชันเนี่ยที่ทำให้จูจิสึมันดังไปทั่วโลกนะฮะก็สามารถที่จะ
อืม
capture อ่า element ทั้งหมดเลยที่เป็นจุดเด่นๆเนี่ยของ
อืม
jujutsu kaisen ออกมาสู่จอภาพยนตร์แล้วก็ตีบวกไปด้วยไอเดียทางการนำเสนอ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นการเอาเพลงของวงร็อกหลายวงเลยเนี่ยหรือวงดนตรีหลายวงในญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
มาใส่แล้วก็ให้มันสอดคล้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแต่ละซีซั่นซึ่งไม่น่าเชื่อว่าโอ้โหอย่างตอนล่าสุดเนี่ยของซีซั่นสองเนี่ย
อืม
ที่เป็นศึกชิบูย่าเนี่ยนะฮะศึกชิบูย่าก็คือเป็นศึกใหญ่ที่แก๊งคำสาปกับแก๊งคนใช้สายเวทเนี่ยมาตีกันซึ่งศึกใหญ่ชิบูย่าเนี่ยก็เอาเพลงของคิงจินุมาซึ่งผมมันไม่รู้จักมาก่อนแต่ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เพลงนี้นะ
อืม
Special นะดังไปทั่วโลกเลยนะครับพร้อมๆกับตัว intro ของซีซั่นสองซึ่งแบบโอ้โห คน reaction ทำ reaction ตัว intro ตัวนี้กันทั่วหน้านะแม้ว่าฝรั่งจะคนญี่ปุ่นก็ตามนะเพราะผมต้องบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยแอนิเมชันญี่ปุ่นเนี่ยมันรู้ตัวเองละขายรอขายของเล่นไม่ได้ละ
อืม อืมอืมอืม
ต้องขายเพลงด้วยอ่าต้องขายเพลงไม่พอต้องขายของที่ระลึกด้วย
เออ อ่าฮะ
มีอีกหลายอย่างให้ขายดังนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเพลงของแอนิเมชันเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนเพลงธีมอะชาลาเฮชาลาใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี่คือเอาเพลงปกติเลยแต่ให้เนื้อหาเนี่ยมันสอดคล้องกับอ่าแล้วเอามาแล้วพอไปทำ
อืม ฮารา เฮชาลาอ่าฮะ โอเค
เอ็ม วี ก็เอา inspiration จากการ์ตูนเนี่ยไปทำใน เอ็ม วี ด้วย
อืม
ก็เหมือนกับช่วยกันส่งช่วยกันขายกันทั้งอุตสาหกรรม
อ่าช่วยช่วยช่วยกันกัน support
ถูกต้อง
อ่าฝ่ายขายเพลงก็ได้ได้เรื่องเพลง
ถูก
ฝ่ายขายการ์ตูนก็ได้เรื่องการ์ตูน
นี่คือโคตร
คนติดตามมากขึ้น
โคตรพ่อโคตรแม่ซอฟต์พาวเวอร์
อ่าฮะ
นะฮะ
ถูกต้อง
ประมาณนี้นะฮะก็
ครับ
jujutsu kaisen นะซีซั่นหนึ่งนะเกี่ยวกับอิตาโดริคนเดียวเลย
อือฮึ
นะ jujutsu kaisen season สองนะซีซั่นสองจะมีอยู่สอง part part ประมาณแปดตอนแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวในอดีตของอาจารย์โกโจนะฮะซึ่งจะไปเชื่อมกับซีโร่ของคุณด้วย
อือฮึ อือฮึ
ที่คุณไปดูมานะเป็นเรื่องราวในอดีตของอาจารย์โกโจกับเก็กโตเก็กโตเนี่ยเป็นตัวร้ายอีกคนหนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนซี้กันซึ่งก็เพลง
อืม อืม อืม
intro เนี่ยก็เป็นอีกธีมเลยก็เป็นธีมเกี่ยวกับชีวิตมัธยมนี
อืม อื่
เป็นเรื่องราวที่แบบว่าชีวิตมัธยมกลับไปไม่ได้แล้วนะนี่คือเพลง
ม อืม
intro ของแปดตอนแรก
อืม
เพลง intro ของแปดตอนหลังเกี่ยวกับอะไรความชิบหายที่ชิบูย่าแค่เลย
เนาะเหรอ
แสดงว่าอะไรคนละคนละธีมเลย
อ่าฮะ
ประมาณนี้เอ้ยยังไม่แปดตอนนะยังไปเรื่อยๆเลยผมว่าน่าจะจบที่ประมาณซีซั่นละประมาณสิบกว่าตอนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
ก็
อ่ะ
รอดูกันต่อไปนะแต่ผมบอกเลยนะว่า Jujutsu Kaisen เนี่ยเป็นซีรีส์หนึ่งที่อยากจะเชิญชวนเด็กเนิร์ดทุกคนนะให้ไปดูผมมั่นใจว่าคนที่ติดตามเราในช่องเนี่ยดูกันน่าจะประมาณเกือบ
อืม
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือที่ไม่ดูเนี่ยก็คือไอ้ดา เพราะมันดูไม่ทันผมเนี่ยบอกเลยนะผมติด speed เลยนะซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง
อืม
<laughs> ผมติด speed ไวมากรีบเฮียอยากดูไอ้สัตว์แล้วก็ไปติดมังงะด้วยนะก็อ่านมังงะไปเรื่อยนะ
อืมเออ อืม อ่า
ให้คะแนนนะฮะเอาให้คะแนนกลางทางเลยซีซั่นหนึ่งผมให้สิบเต็มสิบเลย
อ่าคุณอ้ำให้เลย ครับ อ่า
ผมแนะนำว่าให้ไปดูแล้วก็ jujutsu kaisen Zero เนี่ยเป็นช่วงที่อาจารย์โกโจเพิ่งเป็นอาจารย์ใหม่ๆใครอยากดูไปดูใน
อ่า อืม
Netflix ได้นะเป็นเรื่องราวของยูตะนะครับ
อืม แต่มันสรุปแล้วมันเชื่อมกันกันถือว่าว่ามันเชื่อมเนาะ
มันเชื่อมกันมันเชื่อมกัน มันเชื่อมกันเพราะว่า
เพราะอืม
jujutsu kaisen Zero เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อาจารย์โกโจกับเก็กโตเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ย
อืม อืม
ก็คือตีกัน
อืม
แต่เราจะต้องไปย้อนดูก็คือถ้าเราดูซีซั่นสองตอนแปดตอนแรกเนี่ยเราจะได้รู้ว่าทำไมอาจารย์โกโจกับเก็กโตเนี่ยมันตีกันตอนนั้น
อืม อืม อ่า
อ่าความคิดมันแตกต่างกันตอนไหน
โอเค
แต่จริงๆผมว่าผมดู Zero อ่ะแล้วผมไปดูซีซั่นสองอ่ะตอนแปดตอนแรกอ่ะ
อืม อืม อืม
ปวดใจนะ
อืม
เออผมเขาเปิดมาแล้วเขาทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครสองตัวนี้มันมันสนิทกันจริงๆอ่ะ
อืม
เออมันรักกันจริงๆอ่ะมันเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
แล้ววันที่ไอเดียมันแตกออกไปอ่ะมันคล้ายๆกับโครงเรื่องมันคล้ายกับไอ้นี่นะ
อืม อ่าอ่า
X-Men
อ๋อแมกนิโต้กับชาวเซเวีย
แมกนีโตกับชาวใช่ใช่เหมือนกันได้เลยคล้ายๆกันเลยก็คือ
อ่า อ่าฮะ โอเค
มีไอเดียเรื่องว่าเฮ้ยคนมีสายเวทควรต้องมีที่ยืนในสังคมอ่า
อ๋อคนหนึ่งเชื่อว่าสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้
ถูกต้อง
อีกคนหนึ่งเชื่อว่ากูต้องเป็นใหญ่กว่ามนุษย์
ถูกต้องไม่เชิงว่าเป็นใหญ่หรอกแต่คือเอางี้คำสาปคำสาปคืออะไร
อ่า อ่าฮะ
มนุษย์เนี่ยแหละอดีตเนี่ยเป็นมนุษย์แต่มนุษย์ที่กลายร่างเป็นคำสาปเนี่ยเพราะว่าไม่สามารถ
อ่าฮะ
contain พลังภายในตัวเองได้ก็หน้าที่ของคนที่ทำงานด้านไสยเวทเนี่ยคือการจัดการล้างคำสาปไปให้หมดแต่ไอ้ที่มาของคำสาปมันดันเป็นมนุษย์ไง
อืม อ่า
อ่าในมุมมองของตัวร้ายอย่างเก็กโทเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าฆ่ามนุษย์หมดคำสาปก็ไม่มีแล้วเออ
อืม คืออย่างนี้ผมแค่เมื่อกี้ผมที่ผมถามคุณเรื่องเชื่อมเนี่ยผมแค่สงสัยอยู่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่ว่าด้วยความที่ผมดูแค่ Zero เนาะ
เออเออเออ
มันมันเกริ่นไว้ว่าพระเอกของเรื่องอะเนาะชื่ออะไรนะยูตะใช่ไหมมันมีความรักกับเด็กสาวคนหนึ่ง
ยูตะ อืม เออแล้วก็สาปเด็กคนนั้นน่ะให้กลายเป็นปีศาจเป็นเป็นคำสาปอืม
และเด็กสาวตาย อะไรสักอย่างอ่านั่นแหละแล้วเหมือนกับมันก็พยายามหาทางที่กู้เด็กสาวกลับมาแต่เพราะผมจำไม่ผิดก็คือเหมือนมันจบแบบที่ว่าก็คือสุดท้ายกู้ไม่ได้
เออไม่ไม่สุดท้ายก็เด็กสาวคนนี้ก็จากไปแล้วก็ได้ไปเกิดใหม่วิญญาณเด็กสาวคนนี้ได้ไปเกิดใหม่
อ่า อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่าอ่าอ่า
แต่คำสาปที่เด็กสาวคนนี้โดนสาปเอาไว้และกลายเป็นความรักเนี่ยความรักที่เด็กสาวคนนี้ยังมีอยู่เนี่ยกับกับยูตะเนี่ยซึ่งยูตะสาปไปความรักคนนี้ให้กลายเป็นตัวละครขึ้นมาก็คือเป็นลิกะที่เป็นตัวละครที่เป็นคำสาปประจำตัว
อ่า อืมอืม อ่า อ๋อ
ก็ยังใช้ได้อยู่
อ๋อ ก็คือมันก็เชื่อมกันนะเนาะ
แต่ เชื่อมกันเชื่อมกัน
อ๋อโอเคนั่นแหละนั่นแหละแหละ
อ่าแต่ยูตะเนี่ยเขาก็ไปไปเรียนต่อก็คือไม่ได้อยู่ที่ยู
อ่าฮะ
jujutsu kaisen เพราะเลเวลเขาขึ้น
อ่าอ่าอ่า
พอขึ้นเขาไปต่อ skill ของยูตะที่เพิ่มขึ้นมาอีกที่ที่เป็นเป็นจุดเด่นของยูตะคือการก๊อปปี้คำสาปสามารถก๊อปปี้พลังสายเวทชาวบ้านได้
อืม โอเค
นั้นยูตะก็เขาเรียกว่าตอนนี้ในหนังสือการ์ตูนเนี่ยเขาว่ากันว่ายูตะจะเป็นโกโจคนต่อไปอ่า
เรียกว่ามีทายาทมารอแล้ว
มีทายาทมารอแล้วแต่อาจารย์โกโจเนี่ยความตั้งใจของเขาคือเขาอยากจะสร้างผู้ใช้สายเวทที่นิสัยดีอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีความเก่งกาจเนี่ยหลายๆคน
อ่า
เขาไม่ได้อยากเป็นคนเดียวที่เก่งที่สุดเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครไปดูในการ์ตูนก็จะรู้ว่าโกโจมึงไม่ใช่คนที่เป็นคนดีอ่ะมึงไม่ใช่คนดีอ่ะมึงคนเหี้ยนะมึงคนเหี้ยแล้วการที่มึงฆ่าคำสาปแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหปกติแล้วมันจะมีแต่ฝั่งพระเอก
อืม <laughs>
tag team กับเพื่อนใช่ป่ะ
อ่าอ่า
ลุมทำละลุมกระทืบไอ้ตัวร้ายใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ซีซั่นสองเนี่ย
เออ
มันกลายเป็นฝั่งตัวร้ายเนี่ย tag team กันกับเพื่อนฝูงที่รักกันมาก
อืม อ่า
เพื่อกระทืบไอ้จารย์โกโจเนี่ยซึ่งเป็นโรคจิตแล้วก็ฆ่าเพื่อนมันทีละคนแล้วหันมาบอกว่าใครเป็นรายต่อไป
อ่าอ่า
次。
แม่ง คนแม่งหากันชิบหายเลยจริงแม่งกวนทั้งตีนสัตว์คือนะประมาณนี้นะครับ
เออ ครับ
ก็ jujutsu kaisen นะครับซีซั่นหนึ่ง สิบเต็มสิบนะซีซั่นสองเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะเหลืออีกหลายตอน
อ่าเอาเป็นว่าที่เราอัดตรงเนี้ยคือคุณอ้ำมาแนะนำซีรีส์แหละ
นะฮะ มาแนะนำ
แนะนำหนังให้ไปดูกัน
ไปดูเลย
อ่า
นะฮะ
โอเค
ถ้าใครดูแล้วไม่ทำท่านี้นะฮะหรือว่าขยายอาคมนะฮะ
อืม อืม
อย่างง่ายนะฮะ
อืม
คุณก็อาจจะไม่อินมาก
แต่ทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่นะผมก็ทำอยู่นะแต่ผมเอาไขว้หลัง
อันนี้ อันนี้คืออะไรนะอาคม Infinite Void
คุณคุณไม่ทักผมเลย <laughs> คุณก็ผมเอานิ้วมาไขว้หลัง
ไม่ทักไม่ทักไอ้คำสาปอ่ะวันนี้ลาไปก่อนพบใหม่กันนะ
ไอ้ แป๊บนึงมึงด่าใคร
<laughs> มึงก็แหละกูจะกูจะปาดเป่ามึง
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เอ้ยเอ้าจบ
<laughs> เอออ่ะวันนี้จบตรงนี้วันนี้ลาไปก่อนพบใหม่กันนะสวัสดีครับ
ตรงนี้ ครับ สวัสดีครับ